สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อ
สบายดี
มื้อนี้ก็ มาพบกับบ่าวนึกกับ
เศร้าหลี
ซาวลีเด้อ มื้อนี้เรามากินอ่าตำบักหุ่งพี่น้องเนาะ
เลย
กับอ่า
ปลาดุก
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 ปลาดุกอ่านึ่งแม่นบ่
โดยโดยปลาดุกเนาะ
ปลาดุกนึ่งพี่น้องเนาะ ใส่เลย
กันเด้อ
เอา โอ้โหพี่น้อง มื้อนี้ก็มานั่งกินอยู่เที่ยงนาพี่น้องเนาะซาวลีก็แต่งตัวโคตรงามเลยมื้อนี้นะ <laughs> มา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 พี่น้องเนาะ ยามมื้อแลงพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ สี่โมงแลงพี่น้อง ผักกับกับผักบงพี่น้องผักบงผักบง
อันนี้แจ่วแจ่วส้ม
แล้วก็มี มักถั่ว
แจ่วส้มเลยเลย
เจียว อันนี้เจียวส้มปะ
เลย
เจียวส้มพี่น้องเจียวส้มนี่ใส่ ปลา
นี่เลย
ปลาดุกนึ่งพี่น้องเนาะเมื่อกี้บ่นึกกับ ซาลีนึ่งเด้
กับข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวแซ่บๆพี่น้อง แม่ มาก่อน พี่น้องข้าวเหนียวมา
มากินนำกันเลยทุกคน
ข้าวเหนียวเนี่ยเปล่าไอ้ไส้นี่นะ
เอาลืมก็ได้เอาลืมก็ได้
เปล่านี่ได้บ่ โอ้บ่เห็นแล้วเนาะ เอานี่ได้บ่
ได้ได้
นี่ก็ได้เออนี่นี่นี่ พอเห็นหน่อยนึงเนาะ อืม เอาจัดเลยได้ กินข้าวยำมื้อแลงพี่น้องเนาะกินข้าวแล้วก็ บ่ถ้ากินข้าวเลยจักหน่อยนะเนาะตอนนี้ก็สามโมง มาลองก่อน
เขาอุ่นๆ
อืม
อืมแซ่บมาก
แซ่บ เฮ้ย มะเขือ คำละน้อยแล้ว
แซ่บมาก
ไปข้าวเหนียวดู ข้าวเหนียวอุ่นพี่น้องหักคนหนึ่ง โอ้ปลาดุก ว้าว ดุกตัวใหญ่แห้งพี่น้อง อืมโอ้
มันเปื่อย
หัวมันครับ โอ้แซ่บ ให้ดูกินเนาะ เอา
เกลือโอเค
คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่เราให้กินเนาะ
เดี๋ยว
คลิป ที่ผ่านมามีแต่เราไป หาซอกหากิน ตามธรรมชาติ ตามห้อง น้องบึ้งพี่น้องมื้อนี้เรามาเฮ็ดคลิปกินถ้ามีคนเบิ่งหลายก็ หากจะเฮ็ดคลิปกินในตลอดพี่น้อง
เลยเลย ที่ไอ้เบิ่ง
<laughs> แซ่บบ่สลี <laughs> เอาสลีหัวอยู่หั่นแหละพี่น้อง <laughs> มันเปื้อนนะ มันเปื้อนเนี่ย มือนอกหันเนี่ย อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง ลูกพันนี่ก็ ลูกพันพี่น้อง
อืมแมงวันมาอะไร
แมงวันก็อยากกินพี่น้อง ข้าวเหนียว ตำบักหุ่งกับตำบักหุ่งแบบบ้านนอกบ้านนอกพี่น้องเนาะอืม บ่ได้ใส่หยังหลายเด้ เนาะตำแบบธรรมดาธรรมดาพี่น้องเนาะ ธรรมดาสามัญ พวกกับพี่น้อง อยู่นี่เย็นดีเนาะลีเนาะ
โดย อากาศเย็นสบาย มันอยู่แคมป์ก่อภายในไทย
คำใหญ่เลยพี่น้อง อนุญาตใช้มือเลยพี่น้องเด้ <laughs> มากินข้าวอยู่ทงนาพี่น้อง
อืม กับมะเขือใส่แซ่บ
ผักบุ้งหนึ่งก็เก็บเอาเมื่อกี้เลย
เลย
ผักบุ้งเก็บเอาอยู่
คือแคมน้อง
อยู่อันแคมแคมนา ผักบุ้งธรรมชาติบ่ได้ปลูกพี่น้องเกิดขึ้นเองเนี่ย
อืมแมงวัน
แมงวันก็อยากกินเด้อ ว้าว เผ็ดเนาะสอรี่
คือแซ่บ
เผ็ดแซ่บพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ข้าวเหนียว ลมพัดเย็นดีพี่น้อง ระวังฝุ่นเขาได้ แอบเข้าบ่มีบนยองพี่น้องเนาะเอาไว้ลุ่มเลย
ลมเย็นสบาย
เนี่ยกลับอันนี้เลย
สีตำมะฮง
บ่เห็นหน้าเราบ่นึกคำ
บ่นึกกินเผ็ดบ่ได้
เซาลีกินน้ำบ่
สลีกินเผ็ดได้
เซาลีกินเผ็ดบักเก่งๆพี่น้องบ่นึกกินเผ็ดบ่กินบ่ค่อยเก่งปานใด บ่บ่กินกินบ่เก่งบ่บ่เก่งคือเซาลี ผักบกยังหลายเด้อครับ มะเขือกับกันยังหลายพี่น้องนะมะเขือกับ มะเขือผ้าเอามานี่
ซื้อตลาด
มะเขือ เอาอยู่ตลาดพี่น้องเนาะถ้าว่ามีส่วนปลูกเถอะไปซื้อกินเอาก่อนเนาะ โอ้เย็นดี ลมพัดอยู่ตลอดเวลาเลย ผู้มันเก๋ได้นี่ ปกล้ากินละเกน กินหน่อยเอา
กระดูก
อืม ปลาดุก
อืมทั้งแซ่บ
ครับ
ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
ปลาดุกพี่น้อง แซ่บอีหลี อู้น้ำโคตรลายเลยสดบ่ สดเนี่ยบ่ดูบ่สด ใส่มือเลยพี่น้องเลย
ใส่มือจึงแซ่บ
อนุญาตใส่มือแล้ว
อนุญาตกินคำใหญ่เลย อยากเข้า
อยากเข้าแห้งพี่น้องเนาะ ตอนแรกยังนี่บ่บ่กินข้าวเลยเฮา ตอนนี้สามโมงแต่ว่าปกติอันกินข้าวตอน หกเจ็ดโมงแรงแปดโมงตอนค่ำพี่น้อง แต่มื้อนี้มันเฮ็ดคลิปเนาะก็เลยถ่ายตอน สามโมงเนาะ
บ่
อืม ดูก็แซ่บ ว้า เผ็ด <laughs> แซ่บบ่
แซ่บ
เผ็ด แซ่บพี่น้อง เอาดิอ่ะ
เนาะ
อืม
อืม
บ่ดูใส่กินบ่ได้แล้วน้ำมันพี่น้องเผ็ดโพด สลีสดได้เลย แต่บ่นึก บ่นึก สดบ่ได้เผ็ด กินแต่เส้นนี้พี่น้อง อืม อ่าพี่น้อง
อืมค่ะ
บ่เห็นสาวลีกินปลาดุก มันจะบ่นึกกิน
อันนี้แซ่บ
ตำหุ่งแซ่บนะ
บ่
กินหมดบ่เฮา
เบิด อยากเข้า
สาวลีว่าอยากเข้าพี่น้อง
อืมแซ่บ อืม
กินกิน หักเครื่องก่อน ปึ๊บ เฮ้ย สาลีบ่กินนะ ป้อนให้บ่ มาลูกสิป้อนให้สาลีพี่น้อง มากินบ่ ให้ป้อนบ่
ก่อน
นี่ ป้อนให้สาลีก่อนพี่น้อง <laughs> โอ้โหตอนใหญ่แห้งเลย
ครับ
ปลาดุกแซ่บบ่
ครับ
แหม บัดนี้บ่นึกป้อนให้ตัวเอง <laughs> เผ็ดเนาะ
พอดีแซ่บ
เผ็ด
สาลีว่าบ่เผ็ด พอดี
สาวลีว่าบ่เผ็ดสาวลีว่าพอดีว่าซั่น แต่ว่าบ่นึกมันว่าเผ็ด กินเก่งเก่ง
สาลีเป็นคนมากินผักบุ้ง โอเค
มาดูก่อน นั่งมันแซ่บบ่
ครับ น้ำตักแบบ
คันปิ้งแห้งแซ่บ ยกหัวปลาดุกก่อนพี่น้อง โอ้ หัวปลาดุก <laughs> จะเลยกินบ่ มันกินได้ ว้าว
เหมือนบ่
น่าจะบ่หมด ยกไปเลย
จับแต่กระดูก
กระดูกมันทิ่มกัน กลางมันทีน้อง น้องกินกลางไหม
อืม
ใช่ป่ะ
ผัด โอ้ย
อ่าเย็น เอาน้ำดื่มมันใส่อีกเอาน้ำดื่มมันใส่เลย เผ็ดแห้งแล้ว กินมันบะซอรี่
เบิด
เอาจัดการ <laughs> ซอรี่ ซอรี่ลมให้น้องลุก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 มา ลุก ซอรี่ลมพี่น้อง ซอรี่ลมพี่น้อง อ่าสักมานั่งดีกันเลยเอามานั่งเลย มา อ่า หัวคันซอรี่พี่น้องเนาะ กำลังสิเริ่มยกซองพี่น้องเนาะมดบ่มดเอาจัดไปสิ เราซอรี่สิกิน คำต่อไปเรา ล้มพี่น้องเนาะ ตลกแหงเนี่ย กิน ขันหมดนะ เบิ่งเอานำดู ใส่นี้เนาะ <laughs> เซาลีลมปังง้างพี่น้อง
อิ่มแล้วทุกคน
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วก็สิ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนไหน อืม ยังแต่กลางปลาดุกพี่น้อง นี่ก็ยังน้อยนึงตำบักหุ่งเนาะกินบ่หมดเนาะเผ็ดแห้งพี่น้องเนาะสาลีเห็ดเผ็ดแห้ง เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> พวกเราสองคนก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนไปก่อนแล้วพบกันในคลิปต่อไปเนาะถ้า ใครเกิดมาคลิปเฮาก็ฝากกด อ่าติดตามหน่อยเด้อ
โดย
แล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่นึกกับ น้องลี สาวลีทำคลิปอีกต่อไป โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย